ยากแท้ แต่ไม่เคย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันที่พุทธบริษัททั้งหลาย บรรพชิตและคฤหัสถ์ มาสร้างกุศลด้วยทาน ศีลและภาวนา เป็นการสร้างกุศลให้แก่ชีวิตของตน การสร้างกุศลผลบุญให้แก่ตัวเองนั้น มีหลักปฏิบัติอยู่3ประการคือ ทาน ศีล ภาวนา การที่จะมีทานได้นั้น ถ้าเรามีการปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว จะเกิดทานอันเป็นส่วนกุศล ภาวนากุศลคือภาวนาให้มันผุดขึ้นมาจากดวงใจใสสะอาด การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้น เป็นการสร้างกุศลอันดับหนึ่ง จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้ ท่านจะมีกุศลจิตที่ดี เพราะเจริญจิตตภาวนา มีสติสัมปชัญญะดีแล้วมันจะผุดออกมาจากดวงใจของเรา ภาวนากุศลทำให้จิตสบาย ทำให้เรามีสติ รำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้าได้ นึกถึงความดีขึ้นมาก็ทำให้เรามีสติมั่นคง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย จิตใจก็สงบ กุศลอยู่ตรงนี้ หลังจากสวดมนต์ไหว้พระน้อมจิตเข้ามาหาตน ทำให้น้อมเข้ามาหาคุณงามความดี จิตเราย่อมเป็นกุศล เจริญวิปัสสนากรรมฐานจะได้รับผล อานิสงส์จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตน อันนี้ยากมากที่สุด ยากอยู่ที่เราไม่เคยทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันธรรมสวนะ ควรหาโอกาสอันเป็นประโยชน์ของท่านมาสร้างบุญสร้างกุศล เจริญวิปัสสนากรรมฐานให้เกิดบุญ เกิดความสุข ถ้าเรามีความทุกข์อยู่ขณะนั้นควรเจริญสติปัฏฐาน4 จิตใจก็สบายเป็นความสุข จะได้รู้ความทุกข์ว่ามาจากเหตุใด มีการกำหนดจิตทุกอิริยาบถ แต่ยากแท้ที่ไม่เคยทำ ถ้าทำแล้วจะง่ายขึ้น คนเราจะมีกุศลได้ต้องภาวนาให้ใจใสสะอาด ออกมาจากดวงใจจะมีเมตตา ปรารถนาดีต่อทุกคน จะไม่อิจฉาริษยาแต่ประการใด นี่ก็เป็นทานอันสำคัญที่เราพยายามเสียสละความชั่วออกจากตัวได้ ขอเจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน บางคนไม่เคยปฏิบัติธรรมจนกระทั่งตาย พอใกล้ตายขึ้นมาจะมาปฏิบัติธรรมได้อย่างไร นี่แหละ ยากแท้แต่ไม่เคย ถ้ามาลองปฏิบัติแล้วนะ ท่านจะเคย ท่านจะรู้ ท่านจะมีความเข้าใจกับจิตใจของท่าน จะรู้ว่าปฏิบัติแล้วได้ผลประโยชน์ประการใด การปฏิบัติอยู่ตรงจุด ทาน ศีล ภาวนา ถ้าภาวนาไม่ได้ ทานที่ให้จะเป็นทานจอมปลอม หวังผลตอบแทน หวังว่าบุญกุศลจะช่วยตนเสมอไป ตั้งปณิธานไม่ถูก ทำบุญนิดหนึ่งก็อธิษฐานไปสวรรค์นิพพาน แต่ก็ไปไม่ได้ นี่แหละยากแท้ แต่ไม่เคยปฏิบัติ เราควรปฏิบัติทุกวัน ให้มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิต เริ่มต้นด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายก็สักแต่ว่ากาย มันผันแปรกับกรอก หลอกลวงไปตามสกุลกาย อวัยวะไม่ปกติ เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ เจ็บละทวยป่วยไข้อย่างโน้นอย่างนี้มาแทรกซ้อนกับตัวเราอยู่เสมอ เราจึงไร้สติ ไม่มีสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง การเจริญสติต้องทำโดยต่อเนื่องทุกเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก เราจะได้มีสติสัมปชัญญะทุกเวลา โดยการกำหนดทุกๆอิริยาบถ มันยากที่เราไม่เคยทำ แต่ถ้าเราทำแล้วมันก็ง่าย เรารีบเดินก็ยิ่งถึง ยิ่งหยุดก็ไม่ถึง ญาติโยมทั้งหลาย ไม่มีอะไรยากในโลก เราสร้างได้ด้วยความเพียรปฏิบัติไว้ มันก็เกิดเป็นของง่ายและสำเร็จได้ ถ้าใจเราหดหู่เหี่ยวแห้ง ขาดสติสัมปชัญญะแล้ว ใจก็ไม่สู้ งานก็ไม่สำเร็จ อุปสรรคก็มาก เรียกว่าปัญหาเกิดขึ้นแก่ญาติโยมเป็นส่วนใหญ่ เรามีปัญญาด้วยกันทุกคน ไม่ต้องถามว่าไปทำงานมีปัญหาไหม เลิกถามได้ เพราะงานดีต้องมีปัญหาเข้ามาในหลักที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด ชีวิตคือการต่อสู้ทุกกระเบียดนิ้ว ต้องต่อสู้ไปเถิดจะประเสริฐในอนาคต การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อมาฝึกจิต ให้มีขันติความอดทน ฝึกให้ได้กุศล ฝึกให้เห็นความจริงผุดออกมาจากจิตใจของตน เรียกว่าชีวิตจริงในสังคมของผู้ปฏิบัติธรรมจะเกิดประโยชน์มาก คนที่เขาปฏิบัติได้ดีแล้วเขาจะไม่พูดไร้เหตุผล จะพูดแต่สิ่งที่เป็นกุศล จะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันเท่านั้น การเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่มีอะไรยากถ้าทำได้ แต่เราไม่ยอมทำ ไม่ยอมกำหนด ไม่ยอมตั้งสติ ก็หาว่าปฏิบัติธรรมไม่ได้ผล ถ้าเราลงมือทำจริงต้องได้เหตุผลที่แน่นอนในเรื่องจริงของตัวเอง การเจริญสติต้องกำหนดตลอดเวลา เอาสติแบกที่จิตเป็นการสอนตัวเอง เป็นการฝึกอบรมตัวเอง คนอื่นจะมาอบรมตัวเราคงไม่ได้ เราเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของตัวเอง สอนตัวเองได้ ตัวยากก็คือตัวขี้เกียจ มันจึงไม่อยากทำ ไม่อยากปฏิบัติ ไปไหนก็เดือดร้อนที่นั่น คือตัวยากแท้ แต่ไม่เคย บางคนนำลูกมาฝากบวช7 วัน เป็นที่น่าเสียดาย ควรจะปฏิบัติกรรมฐานเลย เพราะถ้าบวชพระให้ถูกต้องต้องอยู่วัดก่อน7 วัน ต้องท่องหนังสือสวดมนต์ไหว้พระ ต้องรักษาพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎก ลงพระปาติโมกข์ มีเวลา7 วันเท่านั้นควรจะปฏิบัติธรรมเลย ให้คุ้นเคยต่อธรรม ได้คุณธรรมขึ้นมาแล้ว จะสมศักดิ์ศรีหน้าที่ของชาวพุทธ จิตใจจะใสสะอาดบริสุทธิ์ภายใน7 วัน บางคนอยากไปนั่งกรรมฐานสำนักที่ไปสวรรค์นิพพานได้เร็ว จะเร็วได้อย่างไร โลกมนุษย์ยังสกปรก บ้านยังลามก จิตใจไม่ดีอย่าเพิ่งไปสวรรค์เลย ครองสมบัติมนุษย์ไว้ให้ได้ก่อน การเจริญสติปัฏฐานสี่นี่แหละทำให้เกิดสมบัติมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีสติดี มีสัมปชัญญะครองจิต ทำอะไรไม่พลาดผิดในสังคมของมนุษย์ มนุษย์สมบัตินั้นเขาจะไม่มีการทะเลาะกัน ไม่ท้าตีท้าต่อยท้าทายกันในเรื่องของกิเลส จะมีน้ำใจเมตตากรุณา มีความปรารถนาดีต่อชุมชนและบุคคลทั่วไป จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน บางท่านมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน บอกว่าหลวงพ่อดิฉันจะขายที่ดิน ได้ข่าวว่าเขามานั่งกรรมฐาน5 วัน ขายที่ดินได้ อย่าหวังผลอย่างนั้น สร้างบุญให้เกิดวาสนาก่อน ถ้าโยมมีบุญมีวาสนาแล้วไม่จำเป็นต้องขายที่ดินหรอก แค่กระโถนก็ขายได้ อะไรก็ขายได้ ถ้าไร้บุญขาดวาสนา ทองคำอยู่ในบ้านก็ขายไม่ออก เพชรนิลจินดาราคาแพงซื้อเข้าไว้ก็ขายไม่ออก ไม่มีคนอยากซื้อ สร้างบุญไว้กับตัวเองก่อน สร้างกุศลไว้ในใจ เกิดมีบุญวาสนาจะขายอะไรก็ออกหมด จะทำอะไรก็ไม่ขัดข้องมันอยู่ตรงนี้ บางวัดสอนไปสวรรค์นิพพานหมดแล้ว แต่โลกมนุษย์ยังระอุด้วยความร้อน โลกแห่งหมู่สัตว์ยังกัดกันทะเลาะกัน แต่ทำไมสอนไปสวรรค์นิพพานกันหลายวัด น่าเสียดายมาก หญ้าปากคอกที่พระพุทธเจ้าสอนนำไปทิ้งหมด จิตใจของคนเรายังไม่เป็นคนสมบูรณ์แบบ มีจิตใจเป็นยักษ์เป็นมาร จิตใจไม่เหมือนกัน อกุศลกรรมไม่เท่าเทียมกัน จึงขัดแย้งกันอยู่เสมอ โยมที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้มีบุญวาสนา หมั่นเจริญพระกรรมฐานลูกจะดีได้ ถ้านำมาฝากบวชก็จะได้ดีมีปัญญาติดตัวไปทุกรูปทุกนาม พ่อแม่เท่านั้นที่ทำความดีให้กับลูก ทำถูกให้กับหลาน เป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำของพ่อแม่ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่โยมเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระทำไม่ได้ นี่แหละ ยากแท้ แต่ไม่เคย ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ